จับตาหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุน้อยจ่อขึ้นฝั่งจัดฝนหนักถล่มไทยพื้นที่สีแดงหลายพื้นที่เสี่ยงท่วม และอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ สิบแปดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคมครับพี่น้อง ในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าหลายพื้นที่ครับยังคงเจอฝนได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่ก็ยังเน้นมาในช่วงบ่ายถึงค่ำเป็นหลักนะครับ ถึงแม้ว่าจะเข้าสู่หน้าฝนอย่างเป็นทางการของปีนี้นะครับแต่ปัจจัยของฝนนั้นก็ยังมีแรงมีอ่อนลงบ้าง ก็เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ในช่วงต้นฤดูกาลแบบนี้ก็ยังคงมีโอกาสแปรปรวนได้ครับ พื้นที่ใดยังไม่เจอฝนครับเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับว่ามีโอกาสเจอฝนได้วันไหนครับในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับตั้งแต่วันนี้ถึงช่วงสิ้นเดือนพฤษภาคมเลยนะครับ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมครับ ก็พบว่าในวันนี้ครับ สิบแปด ลากยาวถึง ยี่สิบสอง ในช่วง สี่ห้า วันต่อจากนี้ครับมรสุมที่พัดปกคลุมประเทศไทยนั้นก็จะมีกำลังอ่อนลงบ้างนะครับแต่ก็ยังคงทำให้ฝนเกิดขึ้นได้ในช่วงบ่ายถึงค่ำเป็นหลัก ตามที่มรสุมจะพัดปกคลุมนะครับ โดยฝนในช่วงนี้นะครับถึงแม้ว่ามรสุมอ่อนกำลังครับก็ยังคงตกเน้นได้บริเวณภาคอีสาน ก็ยังคงมีโอกาสตกเน้นได้ในบางพื้นที่ในแต่ละวันนะครับทั้งสี่ภาคตอนบนของไทยรวมถึงบริเวณภาคใต้นะครับฝนจะเริ่มกลับมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปครับสำหรับบริเวณภาคใต้ และก็ฝนจะลากยาวครับพี่น้อง ส่วนใหญ่ก็จะเน้นบริเวณภาคใต้ตอนบนนะครับ ที่ฝนจะกระหน่ำหนักได้ก็เนื่องมาจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำ ที่กำลังจะพูดถึงต่อไปนี้ครับ โดยในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับเป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษครับเนื่องจากจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งเนื่องจากได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงครับ ที่ปกคลุมอยู่ทางด้านทะเลอันดามันนะครับ ส่งผลทำให้มรสุมกำลังแรงขึ้นครับพัดเข้าปกคลุมไทย และก็หย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ครับ ก็มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวขึ้นไปทางด้านชายฝั่งของประเทศเมียนมานะครับหรือว่าพม่าจะส่งผลทำให้ทางด้านตะวันตกของไทยไม่ว่าจะเป็นภาคกลางและก็บริเวณภาคเหนือนะครับเจอฝนถล่มหนักเลยครับพี่น้อง โดยเฉพาะในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นต้นไปนะครับลากยาวถึงสิ้นเดือนนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับพื้นที่เสี่ยงก็ได้แก่บริเวณทางด้านภาคกลางด้านตะวันตกแล้วก็บริเวณภาคเหนือเป็นส่วนใหญ่นะครับที่มีโอกาสจะเจอฝนถล่มหนักครับพี่น้องตกแช่ตกนานส่วนทางด้านภาคอีสานและก็บริเวณภาคตะวันออกนะครับในช่วง ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด ครับเป็นช่วงเวลาที่ต้องเตรียมตัวรับมือฝนกระหน่ำนะครับ หลังจากที่จะพักฝนไปนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบสองพฤษภาคมหลังจากนั้นครับยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด ฝนก็จะกระหน่ำยาวแล้วก็อิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าพายุน้อยครับก็จะส่งผลตั้งแต่ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ดในหลายพื้นที่ครับ ดังนั้นครับจากนี้ไปถึงสิ้นเดือนครับยังคงมีฝนตกหนักได้ในหลายพื้นที่และก็ตกต่อเนื่องหลายวันครับพี่น้องต้องเฝ้าระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะครับจากการที่ฝนตกสะสมเพราะว่าฝนที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่ฝนจากมรสุมนะครับที่จะตกได้ในช่วงบ่ายถึงค่ำเป็นหลัก แต่มันเกิดจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงครับพี่น้องก็ต้องฝากพี่น้องพื้นที่เสี่ยงติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือต่อไปครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบสองพฤษภาคมครับ โดยในวันนี้ครับ สิบแปดถึงยี่สิบ พฤษภาคม ประเทศไทยตอนบนครับก็จะมีฝนเริ่มลดลงแต่ก็ยังคงมีโอกาสเจอฝนตกหนักบางแห่งครับบริเวณภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับยังคงปกคลุมด้านตะวันตกของประเทศไทยรวมทั้งมีลมตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงลมใต้พัดปกคลุมทางด้านภาคอีสานภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคกลางแต่ด้วยกำลังที่อ่อนลงครับสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและก็บริเวณอ่าวไทยครับก็จะมีกำลังอ่อนโดยบริเวณทะเลอันดามันครับทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรอ่าวไทยครับทะเลก็จะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ หลังจากนั้นครับในช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองพฤษภาคมครับประเทศไทยจะมีฝนกลับมาเพิ่มขึ้นนะครับหลายพื้นที่เป็นฝนตกหนักเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับเริ่มพัดปกคลุมทางด้านทะเลอันดามันแล้วก็บริเวณอ่าวไทยด้วยกำลังแรงขึ้นครับ สำหรับคลื่นลมทางด้านทะเลอันดามันนะครับแล้วก็บริเวณอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นโดยบริเวณทะเลอันดามันครับทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนบริเวณอ่าวไทยครับ ทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ดังนั้นครับแจ้งเตือนครับพี่น้องในช่วงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเป็นต้นไปนี้ครับฝนจะกลับมาบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทย รวมถึงบริเวณภาคใต้ในหลายพื้นที่ครับต้องติดตามข้อมูลเพื่อเฝ้าระวังครับพี่น้องทั้งหมดคือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมามาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็มาเจาะพื้นที่รับฝนในวันนี้ครับสิบแปดพฤษภาคมครับ ถึงแม้ว่าข้อมูลบอกว่ามรสุมจะกำลังอ่อนลงนะครับแต่หลายพื้นที่ยังคงมีโอกาสรับฝนได้อย่างต่อเนื่องครับ เน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำเป็นหลักครับพี่น้องพื้นที่ใดมีฝนก็อาจจะมาแบบฝนเนื้อเนื้อเน้นๆครับตกแบบได้น้ำได้ท่ากันไปครับพี่น้องบริเวณภาคเหนือก็เน้นบริเวณพื้นที่ตอนบนๆนะครับ ภาคอีสานครับก็มีโอกาสลุ้นได้ทั่วทั้งภูมิภาคครับแต่ส่วนใหญ่ก็เน้นบริเวณตอนบนของภาคครับส่วนบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนในบางพื้นที่ ภาคใต้ครับวันนี้ก็ลุ้นได้ทั่วทั้งภูมิภาคครับปริมาณเล็กน้อยถึงปานกลางส่วนใหญ่ครับบางพื้นที่อาจตกแช่ได้ครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ โดยเริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้ครับบริเวณภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนชุกบางแห่งนะครับวันนี้ก็ยังคงแจ้งเตือนพี่น้องบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตากแล้วก็พิษณุโลกครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคอีสานครับในวันนี้ครับบริเวณภาคอีสานก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ ระวังฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะครับวันนี้ก็แจ้งเตือนพี่น้องที่มีโอกาสเจอฝนชุกมากที่สุดครับทางด้านจังหวัดเลยหนองคาย หนองบัวลำพูอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็อุบลราชธานีครับส่วนพื้นที่อื่นครับก็มีโอกาสลุ้นเช่นเดียวกันครับปริมาณก็เล็กน้อยถึงปานกลางครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจังหวัดมหาสารคามร้อยเอ็ดแล้วก็ยโสธรนะครับวันนี้ก็ยังคงมีโอกาสลุ้นกันได้ทั่วทั้งภูมิภาคครับสำหรับพี่น้องชาวอีสานครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคกลางครับในวันนี้บริเวณภาคกลางก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ อาจจะมีฝนชุกได้บางแห่งนะครับแจ้งเตือนพี่น้องบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและก็สมุทรสาครครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลนะครับวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ครับอาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกครับจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ครับอาจจะมีฝนชุกได้บางแห่งโดยเฉพาะชายฝั่งนะครับ วันนี้ก็ยังคงมีลุ้นครับทางด้านจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีตราดครับ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่าสองเมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ เน้นทางด้านจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้ก็มีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองกระจายไปได้ครับอยู่ที่ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ อาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับยังคงแจ้งเตือนพี่น้องบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลครับโดยอุณหภูมิสูงสุดครับ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ